สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนี วันนี้ก็เป็นวันพุธแล้วนะคะ วันพุธที่ หก กันยา เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อดีกว่าว่าทั้งตัว ดี อี สามสิบ เนาะแล้วก็ ยู เอส หนึ่งร้อย เป็นยังไงกันบ้าง นี่เมื่อวานมีใครได้ sell มาหรือเปล่าคะ ตรง ดี อี สามสิบ นี่เป๊ะมากสวยมากนะคะ ถ้าเกิดใคร sell มานะพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะ เริ่มกันก่อนที่ ดี อี สามสิบ นะคะ นี่แผนเมื่อวาน อย่างที่บอกไปเนาะว่าตรงเนี้ยเทรนด์น่ะยังเป็นขาลงอยู่นะคะใน สี่ ชั่วโมงแล้วก็มี supply ใหญ่เนี่ยผลักราคาลงมาด้วยทำให้ตรงนี้เราสามารถพิจารณา sell ได้นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยนี่มาเด้งตรงบริเวณนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ปรับตัวลงสวยงามมาก ตรงนี้บอกเลยว่าโอ้โหนี่ถ้าใครวางแบบ เอส แอล แค่ สามสิบ pip นะคะก็ ที พี แบบสบายๆเลย มาดูกันต่อดีกว่าว่าวันนี้นะคะเราจะเทรดยังไงได้บ้าง Time Frame Day นะคะแท่งเทียนนี่เมื่อวานนี้ปิดแบบสีแดงทุกคนเห็นไหมว่าทำ low นะคะต่ำลงทำ high ต่ำลงแบบนี้นะคะบ่งบอกว่าแรงขายเนี่ยยังเยอะอยู่ เพราะว่าหนึ่งนะคะเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาชนะ supply ตรงนี้ได้ เป็นจุดสำคัญเลยนะคะ ถ้าเขาอยากจะขึ้นต่อเนี่ยเขาจะต้องเอาชนะแนวต้านเนาะแล้วก็ supply บริเวณนี้ให้ได้แบบนี้ ถ้าแบบนี้เนี่ยโหขึ้นต่อสวยๆเลยแต่พอเขาชนะไม่ได้ใช่ไหมคะเขาก็มีการปรับตัวลงนะ มีโอกาสย่อลงมา ย่อได้ถึงไหนบอกเลยว่าถ้าหนึ่งห้าหกร้อยเอาไม่อยู่เนี่ยมีโอกาสลงไปถึงข้างล่างเลยทุกคน อ่าเดี๋ยวตีหนึ่งห้าหกร้อยให้ดู นี่ทำไมต้องเป็นจุดนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับที่มีความแข็งแรงมากฉะนั้นตรงนี้แหละถ้าหลุดไปปุ๊บมีโอกาสลงมาถึงข้างล่างเลย นี่ก็คือ demand บริเวณ หนึ่งห้าสามร้อย ซึ่งอย่างที่บอกว่าถึงแม้เทรนด์ของ Time Frame Day เนี่ยจะเริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้นนะคะ แต่ตราบใดที่เขาไม่สามารถเอาชนะตรงนี้ได้นะ มีโอกาสมากเลยที่จะหลุดมาถึงนี่ทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมานี่นะคะ ซึ่งถ้าเราลองกาง Fibo ดูเนี่ยจะเห็นเลยชึบนี่เห็นไหมมีโอกาสนะคะ ดังนั้นนะ ถ้าเราจะ buy เราจะต้องหา demand นะคะ หรือแนวรับที่มีความแข็งแรงในการที่จะ buy นะ เพราะว่า supply ยังคง control อยู่นะคะ ตรงนี้ นี่พอมาดู สี่ ชั่วโมงนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อวานเนาะว่า เฮ้ย ราคาเนี่ยเป็นลงมาแล้วนะทำให้เราเนี่ยสามารถพิจารณาเทรด sell ได้ ตอนนี้นะคะ demand ที่เหลืออยู่นะของ สี่ ชั่วโมงก็จะมีแค่บริเวณนี้ ที่ราคาเนี่ยไป test มาแล้วหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็กลับลงมาใหม่นะตรงนี้ความแข็งแรงก็น้อยลงแล้ว ดังนั้นนะมีโอกาสมากเลยที่ราคานี่จะเป็นภาพนี้นะคะ ปึ้งปึ้งลงมาหาข้างล่าง แต่ถ้าใครจะ sell เพลินๆนะคะ ถ้าราคามาถึงบริเวณ demand ตรงนี้นะ ให้หยุด sell ก่อนนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้มีแนวรับที่แข็งแรงเป็นแนวรับของ time frame ใหญ่ด้วยนะคะ ตรงนี้เราอาจจะได้มาพิจารณา buy กันแทนนะคะ ภาพที่เรารอก็คือ ภาพที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็คือ คิว เอ็ม buy แบบนี้ อ่า ถ้าแบบนี้เนี่ย buy ได้ นะคะ แต่ถ้าไม่เกิดภาพนี้ทุกคนนะ เรา เราดูก่อนทับมือก่อนนะคะ มีโอกาสที่จะทะลุไปข้างล่าง จำได้ไหม โซนข้างล่างที่ตีไว้ให้ในตอนต้นนะคะ ทีนี้เราจะมาเทรดยังไงกันต่อดี ตอนนี้นะคะก็ราคาเนี่ยกลับลงมา test ที่โซนสีเขียวอีกรอบ ดังนั้นถ้าการที่เราจะ sell เนี่ยเราอาจจะต้องเอ่อรอดู confirm นะคะ อย่าเพิ่ง sell ในโซนนี้นะ เพราะว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ราคาจะเด้งได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดอยาก sell จริงๆ เราอาจจะรอเขาสร้าง pattern ก็คือแบบ เช่นทำโซนเนาะทะลุแบบนี้แล้วเราก็ค่อย sell แบบนี้ อย่างนี้ปลอดภัยที่สุด มาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะคะ แต่อย่างที่บอกเนาะถ้ายังไม่หลุดตรงนี้เนี่ยก็ยังมีความเสี่ยง การที่เราจะ sell ในพื้นที่สีเขียวเนาะดังนั้นรอค่ะ รอให้สวยงาม ถ้าตรงนี้หลุดมาได้นะคะ ปิดใต้ หนึ่งห้าเจ็ดร้อย ซึ่งตอนนี้ หนึ่งห้าเจ็ดร้อย เนี่ยเป็นแนวรับที่มีความแข็งแรงเนาะ นี่จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยก็มาเด้งจากแถวๆนี้นะคะ จริงๆถ้าปิดใต้แบบนี้ได้นะ เราจะมอง sell ต่อ ซึ่งตอนนี้หน้าเทรดที่ให้ที่ได้เปรียบนะ แวมให้ยังเป็นมอง sell อยู่นะคะ แต่กับการ buy เนี่ยถ้ามี confirm เราสามารถ buy ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าอย่างที่บอกคือเขายังก้ำกึ่ง เขายังไม่ได้เลือกทางที่แบบชัดเจนขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอ อาจจะเป็นการปรับตัวลงเพื่อขึ้นต่อก็ได้ ในปัจจุบันนี้นะ ดังนั้นถ้ามี pattern แบบนี้ให้เราเล่น เราก็เล่นได้เลยนะคะ หรือตัว หนึ่งห้าเจ็ดร้อย เองนะคะ ถ้าเกิดเขาลงมาแล้วไม่หลุดนะ ถ้าหลุดเราก็จะเด้ง sell เนาะ แต่ถ้าไม่หลุดนะคะ เราก็จะรอภาพนี้เพื่อที่จะ buy นั่นเอง เราไปดูกันต่อนะคะที่ ยู เอส ร้อยกันบ้าง อ๋อ ยู เอส ร้อยเนี่ยเมื่อวานเนี่ยสรุปเขาไม่ขึ้นต่อนะ แต่ถามว่าลงไหม ก็ยังไม่ได้มีภาพให้เราปรับตัวลงชัดเจนอะไรนะคะ คือเขาค่อนข้างจะไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่เนาะเมื่อวานแท่ง day เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเห็นไหม ชัดเจนเลยว่าเขาไม่ได้ไปไหน เพราะว่าเขายังปิดแบบเป็นลักษณะ doji ที่มีไส้บนไส้ล่างยาวๆ บ่งบอกว่าราคายังคงพักตัวนะคะ แล้วก็ยังลังเลยังเลือกทางไม่ได้ ว่าเฮ้ยจะพักตัวเพื่อขึ้นต่อหรือพักตัวเพื่อลงดีเนาะ เพราะหลังจากที่เขาเพิ่งจะทำลายกลุ่มแนวต้าน supply ตรงนี้นะ คือเขายังยืนเหนือไม่ได้นะคะ ทุกคนสังเกตดู นี่ยังไม่ได้แบบมีอันไหนยืนเหนือได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ไม่มีแท่งเขียวยืนแข็งแรงไม่มีนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่เขาอาจจะย่อลงมาเพื่อขึ้นต่อได้เช่นเดียวกัน แต่หน้าเทรดที่ได้เปรียบนะคะของ ยู เอส ร้อยเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้น อ่า นี่ชัดเจนนะว่ายังคงเป็นขาขึ้นนะคะ แล้วก็ supply ถัดไปเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงนี้ อ่า ที่เราตีกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ นี่มี supply ตรงนี้อยู่นะ จึ๊บ อืม ดังนั้นนะคะ พอมาดู สี่ ชั่วโมง อ่ะ ก็จะเห็นว่าแน่นอน สี่ ชั่วโมงก็ยังคงเป็นขึ้น แล้วก็ demand ที่เรารอกันอยู่นะคะ ก็คือบริเวณนี้ อ่ะ อันนี้เรายังรอได้นะคะ มีความแข็งแรง ให้บริเวณรอตั้งแต่ เอ่อ กรอบบนนี้เลยนะคะ ขออนุญาตตีคุม ก็คือแถวแถวหนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์ แถวแถวนี้นะคะ จนถึงหนึ่งห้าหนึ่งร้อยตรงนี้คือเล่นได้หมดเลย สามารถตั้ง alert ได้นะ ถ้าราคาเข้ามามี เอ่อ pattern อะไรให้เราเล่นนะคะ เราก็ buy ได้ หรือถ้าเกิดใครจะเล่นสัมผัสแรกเนาะ เอส แอล ก็จะไกลนิดนึงนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ pip นะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะลดนะคะ ลดระยะในการวาง เอส แอล ก็คือรอพวก confirm แบบนี้ หรือเอาแบบง่ายกว่านั้น ถ้าอยากจะตั้งให้แบบสวยๆ แล้วก็ระยะ เอส แอล ไม่ไกลค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งร้อย buy ได้นะคะ หนึ่งห้าหนึ่งร้อย เนี่ย เอส แอล ก็จะแค่ประมาณ เจ็ดสิบ pip เท่านั้นเองนะคะ เก็บหนึ่งหนึ่งนี่สบายอยู่แล้ว อ่ะ ทีนี้มาดูเทรนด์ คือ สี่ ชั่วโมงนะคะ ทำเหมือนนะ ทำเหมือนจะเริ่มแบบ เอ้ย ทำโครงสร้างของขาลงแล้ว แต่ยังไม่ได้แบบปรับตัวลงอะไรชัดเจนนะทุกคน ยังติดอยู่ที่แนวรับตรงนี้นะคะ ดังนั้นนะ การที่เราจะแบบ sell เนี่ย ก็ยังต้องลดความเสี่ยง หรือถ้าเกิดใครมีเทคนิคที่ช่วย confirm sell ได้สั้นๆนะคะ จะเห็นว่าน้องยังไม่หลุดเลยเนาะ แล้วก็ล่าสุดก็คือตรงนี้ก็ไม่หลุดเห็นไหมคะ หนึ่งห้าสี่หกศูนย์เนี่ย ถึงจะหลุดเนาะ ทิ้งแค่ไส้นะคะ แต่กลับไปยืนได้แบบนี้เนี่ย แปลว่ายังหลุดไม่จริงนะคะ แนวรับตรงนี้ยังเอาอยู่ มีโอกาสที่จะบีบตัวแล้วขึ้นต่อนะทุกคน ดังนั้นเรารอภาพนี้สวยที่สุดค่ะ สำหรับ ยู เอส ร้อย ปึ๊บ ปึ๊บ รอให้ราคาชนะ เราจะได้อะไรเอ่ย ใช่แล้ว ได้ คิว เอ็ม buy ถ้าเมื่อไรก็ตามนะคะ ที่ราคาชนะตรงนี้แบบสวยๆนะ เอ๊ะ อันนี้ก็ชนะแล้วนี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตวัดนะคะทุกคน อ่า เมื่อกี้มองไม่เห็นนึกว่าเขายังไม่ชนะ นี่เรามีภาพนี้แล้ว จึง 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 จึก อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวัดนิดนึงนะคะว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด นี่อยู่แถวๆไหนนะ อ่า แถวๆนี้นะคะ สวยเลย ตรงนี้เนี่ย ถ้าเอาตามหลักเนาะ โซน control เนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนะคะ แต่ว่าพฤติกรรมของดัชนีต่างๆเนาะ เราสามารถที่จะพิจารณา buy ได้นะคะ โดยกรอบเนี่ยก็จะอยู่ที่แถวๆนี้นะคะ ขอบบน หนึ่งห้าสี่แปดศูนย์ หนึ่งห้าสี่แปดศูนย์ เอส แอล นะคะ ก็คือ หนึ่งห้าสี่หนึ่งหก นะคะ ก็ตีเป็น หนึ่งศูนย์ นะคะ เจ็ดสิบ pip เนาะ เอส แอล ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนนะ สวยนะ เราก็เล่นเป็นแผนๆไป ถ้าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นไปนะ new high ได้เมื่อไหร่เรารอ buy ต่อขึ้นไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาหลุดจริงๆนะ ถ้าเกิดเขาแบบอาจจะ sideway เนาะ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วแบบหลุดลงมา เราก็มารอ buy ข้างล่างนะคะ ถ้าได้ sell อาจจะได้ sell สั้นๆลงมาหา demand ข้างล่างก็ได้ ถ้าหลุดจริงๆนะ อาจจะได้เป็นภาพนี้ก็คือ อาจจะหลุดมาเนาะอาจจะต้องรอให้เขาสร้าง supply แล้วก็อาจจะได้ sell สั้นๆ แต่ตอนนี้นะเทรด buy ยังคงได้เปรียบนะ ตรงนี้ยัง buy ได้นะทุกคนอ่ะประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตแผนกันเหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดใครมีอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามในวันนี้ วันนี้แวมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ